สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ปปท.ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติทั่วประเทศขอนำท่านเข้าสู่รายการจับเข่าคุย คุ้ยทุจริตกับปปท.ดำเนินรายการโดยนายมนูญศักดิ์ นวลจันทร์และนางสาวศิรินทิพย์ โพธิมาศกองป้องกันการทุจริตในภาครัฐสำนักงานปปท.เครือข่ายภาคประชาสังคมต่อต้านการทุจริต ร่วมเสริมสร้างวัฒนธรรมทัศนคติค่านิยมในความซื่อสัตย์สุจริตต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเองตนเองตนเอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการจับเข่าคุยคุ้ยทุจริตกับปปท.ที่จะมาพบกับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะทางสถานีวิทยุในเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่76จังหวัด421สถานีทั่วประเทศตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.เป็นประจำทุกวันพุธค่ะกับเรื่องราวข่าวสารสาระความรู้และภารกิจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐกับสำนักงานปปท.ค่ะ
ใช่แล้วครับ เพื่อร่วมกันต่อต้านการทุจริต สร้างจิตสำนึกไทยไม่โกง และไม่ทนต่อการทุจริต โดยมีวัตถุประสงค์หลักที่สำคัญเพื่อร่วมกัน เพื่อจะนำไปสู่การนำพาประเทศไทยให้เป็นประเทศที่ปลอดการทุจริตทุกรูปแบบ You can be a hero ต้านโกงโปร่งใส ใครก็ทำได้ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับกระผมนายมนุนศักดิ์นวลจันทร์
และดิฉันศิรินทิพย์โพธิมาศค่ะและในวันนี้ก็เช่นเคยค่ะที่สำนักงานปปท.จะได้มาพบกับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ กับเรื่องราวสาระความรู้ข่าวสารประชาสัมพันธ์จากสำนักงานปปท.มานำเสนอให้ได้ฟังกันเป็นประจำค่ะ
ใช่แล้วครับผม ตอนนี้เนี่ยถ้าไม่พูดถึงในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่เนี่ยก็คงจะไม่ได้เลยนะครับผม เพราะว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวนสูงขึ้นทุกวัน และยังคงระบาดอย่างต่อเนื่องครับผม หลักการเดิมๆเลยที่เราทำกันอยู่ทุกวันจนกลายเป็น New Normal ประจำวันนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ฟังนะครับสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ล้างมือบ่อยๆ หรือก่อนสัมผัสร่างกายตัวเอง และก่อนรับประทานอาหาร หลีกเลี่ยงการอยู่ หรือไปในที่ที่มีคนเยอะๆ หรือเป็นพื้นที่เสี่ยง รวมไปถึงการดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอครับผม
ค่ะใช่แล้วค่ะซึ่งหลังจากช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคาดว่าอาจจะมีท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะคะทยอยเดินทางกลับจากภูมิลำเนาหรืออาจจะมีการเดินทางกลับจากพื้นที่ที่มีการระบาดนะคะอาจทำให้มีการแพร่ระบาดที่สูงขึ้นได้ค่ะก็ขอให้สำรวจสุขภาพของตนเองนะคะและปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐอย่างเคร่งครัดค่ะ
ใช่ครับผมสำนักงานปปท.เองช่วงนี้เราก็มีการ work from home ด้วยนะครับผมคุณศิรินทิพย์
ค่ะก็มีหลายๆหน่วยงานนะคะร่วมมือร่วมใจกันค่ะไม่ออกจากบ้านนะคะอยู่บ้าน
หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ใช่ค่ะ
นะครับผมทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสำนักงานปปท.จะนำเสนอในวันนี้นะครับซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้กล่าวถึงการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตตามมาตรา 63 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ที่ว่ารัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้แก่ประชาชนถึงอันตรายที่เกิดจากการทุจริตและประพฤติมิชอบและจัดให้มีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับเหมือนดังคำกล่าวที่ว่าทุจริตเหมือนผีเอ๊ะเหมือนผียังไงครับเขาบอกว่ารู้ไม่มีรู้ว่ามีแต่ก็มองไม่เห็นนะครับ เป็นคำกล่าวที่แซวๆกันนะครับพี่น้องประชาชนก็ชอบพูดนะครับว่าจริงๆแล้วทุจริตมีนะครับ เหมือนผีเลยนะครับก็เป็นคำกล่าวที่มาแซวเล่นในวันนี้แล้วกันนะครับผม
ค่ะจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมองไม่เห็นนะคะ จะว่าเหมือนผีไปแล้วนะคะคุณมนูญศักดิ์
ครับ
เราก็มองเห็นกันอยู่นะคะในทุกวันนี้ค่ะ
ครับผมทีนี้ก็ต้องมีกลไกไงครับวันนี้คุณศิรินทิพย์มีกลไกอะไรที่จะเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรวมตัวกันบ้างครับผมวันนี้ ก็
อ๋อกลไกที่ว่าเนี่ยแหละค่ะก็คือเราก็มีการส่งเสริมให้ประชาชนค่ะรวมตัวกันเพื่อมีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้ความรู้ต่อต้านหรือชี้เบาะแสค่ะทั้งนี้นะคะจะต้องได้รับความคุ้มครองจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติด้วยค่ะซึ่งความสำคัญเนี่ย และความเข้มแข็งของภาคประชาชนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยล่ะค่ะที่จะนำมาซึ่งการสร้างการมีส่วนร่วมเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดการทุจริตค่ะ
สำหรับการมีส่วนร่วมนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะนะครับการสร้างเครือข่ายเนาะแล้วก็เชิญพี่น้องประชาชนเข้ามีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับในส่วนของการเชื่อมโยงของคนของกลุ่มหรือองค์กรที่จะสมัครใจจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสร้างเครือข่ายนะครับและก็การมีส่วนร่วมซึ่งนะครับมีองค์ประกอบของเครือข่ายนะครับที่จะ มีการส่วนร่วมกับสำนักงานปปท.เนี่ยก็ จะต้องมีการรับรู้นะครับหรือว่ามีมุมมองที่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีวิสัยทัศน์ร่วมกันมารวมตัวกันนะครับเห็นเป้าหมายเดียวกันนะครับร่วมกันรับรู้แล้วก็เข้าใจนะครับเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนนะครับในการต่อต้านการทุจริตนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับหรือมีผลประโยชน์ที่จะรักษาผลประโยชน์ของชุมชนตัวเองนะครับอันนี้ก็อยู่ในหนึ่งองค์ประกอบที่จะมามีส่วนร่วมนะครับหรือว่านะครับการมีปฏิสัมพันธ์กันในเชิงแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับพี่น้องประชาชนนะครับมีเคสหรือว่ามีความรู้ด้านต่างๆนะครับก็นำมาพูดคุยถกเถียงกันนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็มีการเสริมสร้างและเกื้อหนุนพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้นะครับคุณสมบัติของการเป็นเครือข่ายต่อต้านการทุจริตที่มีความมุ่งมั่นนะครับตั้งใจเข้ามาเป็นจิตอาสามีใจรักเสียสละและอดทนนะครับ
ค่ะซึ่งการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยค่ะมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะคุณมนูญศักดิ์เพราะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะหากว่าเราร่วมมือร่วมใจเนี่ยค่ะ จะทำการใดก็ย่อมเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลค่ะ
ใช่นะครับผมบทบาทของการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการต่อต้านการทุจริตนะครับก็จะมีในส่วนของบทบาทของการเป็นผู้ร่วมรณรงค์ต่อต้านการทุจริตนะครับบทบาทนี้เนี่ยก็จะเป็นการมุ่งเน้นด้านการป้องกันนะครับการปลูกฝังและการสร้างการรับรู้การต่อต้านการทุจริตนะครับเพื่อให้เกิดจิตสำนึกสาธารณะไม่ยอมรับระบบอุปถัมภ์หรือว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะครับผมต่อไปก็จะเป็นบทบาทของการเป็น ท่านสามารถเข้ามาเป็นวิทยากรต่อต้านการทุจริตได้นะครับ
อืมค่ะ
ก็อย่างที่เราได้พูดคุยกันว่าครั้งที่แล้วเนี่ยทางสำนักงานปปท.จัดให้มีกิจกรรมใช่ไหมครับแล้วก็ท่านได้เข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราท่านสามารถกลับไปเป็นวิทยากรเนาะได้บอกกล่าวพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของท่านเองนะครับให้ความรู้เขาอีกต่อหนึ่งได้เขาเรียกว่าเป็นวิทยากรตัวคูณนั่นเองนะครับผม
อืมค่ะ
แล้วก็ต่อไปจะเป็นบทบาทของการเป็นผู้เฝ้าระวังการทุจริตนะครับทั้งในเชิงรุกและก็การแจ้งเบาะแสอย่างที่คุณศิรินทิพย์ได้ บอกไปเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีเคสตัวอย่างเนาะว่าประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมหรือมีการแจ้งเบาะแสต่างๆเนี่ยมันก็จะมี ตัวอย่างนะครับของการมีส่วนร่วม
อ๋อใช่แล้วค่ะเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะก็เมื่อไม่นานมานี้ค่ะคุณมนูญศักดิ์ทางสำนักงานปปทเนี่ยค่ะก็ได้รับแจ้งนะคะเราก็มีการลงพื้นที่นะคะเพื่อตรวจสอบขบวนการเจ้าหน้าที่รัฐเอื้อประโยชน์ให้กับผู้นำคนพิการในระดับพื้นที่ค่ะในเคสนี้ค่ะเป็นการทุจริตหักหัวคิวค่ะหักหัวคิวของเงินคนพิการนะคะโดยผู้ที่ ยื่นเรื่องร้องเรียนนะคะก็คือเป็นประธานเครือข่ายพิทักษ์สิทธิของคนพิการค่ะแล้วก็ครอบครัวคนพิการนะคะยื่นเรื่องมาที่สำนักงานปปท.นะคะปปท.ได้ตรวจสอบนะคะคุณมนูญศักดิ์พบความผิดปกติหลายจุดเลยค่ะเช่นการก่อสร้างโรงงานผลิตน้ำเสาวรสนะคะในพื้นที่ส่วนบุคคลของผู้บริหารสมาคมกลุ่มตัวแทนผู้พิการเนี่ยค่ะโดยไม่ได้คำนึงถึงความสะดวก ของคนพิการหรือผู้ปกครองคนพิการเลยว่าสามารถทำได้หรือไม่นะคะนอกจากนี้ค่ะยังพบการจ้างงานคนพิการที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะหรือคนพิการเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้นนะคะซึ่งสำนักงานปปท.ก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อตรวจสอบผู้พิการนะคะจำนวน30รายด้วยกันค่ะพบว่ามีการทุจริตจริงค่ะ
โอ้นะครับน่าเห็นใจนะครับผม เพราะลำพังแค่ กลุ่มท่านเหล่านี้นะครับก็ลำบากมากแล้วนะครับแล้วก็ยังมีการถูกเอาเปรียบนะครับจากความพิการอีกนะครับเดิมทีประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายการจ้างงานคนพิการมานานหลายสิบปีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นช่องทางช่วยเหลือคนพิการให้มีรายได้และอาชีพแต่กลับมีช่องโหว่นะครับให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นด้วยนะครับน่าเห็นใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะสำหรับการทุจริตการจ้างงานคนพิการเนี่ยค่ะตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตพุทธศักราช 2550 นะคะตามที่มีผู้ร้องเรียนว่าผู้พิการเนี่ยค่ะถูกสมาคมหรือมูลนิธิช่วยเหลือคนพิการต่างๆนะคะในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดนครพนมด้วยนะคะ หักค่าหัวคิวนะคะและจ่ายเงินให้เพียงเดือนละ500 ถึง 3,000 บาทเท่านั้นเองค่ะก็คือ ในมาตรา34 แล้วก็ 35 ของพระราชบัญญัติส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้พิการเนี่ยแหละค่ะเขามีกำหนดไว้อย่างนี้ค่ะคุณมนุนศักดิ์
ยังไงครับผม
กำหนดให้ทุกบริษัทนะคะต้องจ้างงานผู้พิการในสัดส่วนคนงาน100คนเนี่ยต้องจ้างผู้พิการ1คนนะคะหรือว่าจะให้สัมปทานพื้นที่ขายของหรือจ้างเหมาบริการต่างๆจากผู้พิการนะคะซึ่งหากว่าถ้าบริษัทเนี่ยไม่ดำเนินการใน2ลักษณะนี้แล้วนะคะก็จะต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแทนค่ะเหตุนี้เองค่ะก็เลยมีองค์กรคนพิการค่ะเป็นผู้ประสานงานนะคะกับบริษัทเอกชนเนี่ยเพื่อหาตำแหน่งงานค่ะมาจัดสรรให้กับผู้พิการซึ่งก็สมประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะว่าฝ่ายบริษัทห้างร้านเองเนี่ยก็ได้ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินสมทบด้วยค่ะฝ่ายผู้พิการเองค่ะก็ได้มีงานทำมีรายได้ค่ะแต่อย่างนี้ค่ะคุณมนูญศักดิ์มันมีช่องโหว่ค่ะ
ครับผมยังไงครับผมในส่วนของช่องโหว่ครับ
ค่ะองค์กรคนพิการบางแห่งค่ะหัวใสนะคะเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนายหน้านะคะไปเจรจาตกลงกับบริษัทว่าไม่ต้องจ่ายเต็มอัตราจ้างหรอกอัตราจ้างเนี่ยก็คือวันละ300หรือว่าเดือนละ 9,125 บาทต่อเดือนนะคะนายหน้าเนี่ยก็ไปหักหัวคิวจากผู้พิการนะคะเพื่อกินส่วนต่างทำให้ผู้พิการเนี่ยได้รับค่าจ้างจริงเพียงแค่ 3,000 บาทหรือว่า1ใน 3 ของจำนวนเงินจริงเท่านั้นค่ะบางรายได้น้อยกว่านั้นด้วยนะคะคุณมนูญศักดิ์
โอ้โห โอ้นะครับผมหัวใสมากเลยนะครับแต่จริงๆแล้วหัวใสไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับหากินกับคนพิการแบบนี้มันน่าจริงๆเลยนะครับสำหรับผลการสอบสวนการจ้างงานคนพิการและผู้ดูแลคนพิการสรุปว่ามีการจ้างงานจริงแต่ถูกหักเงินค่าจ้างตามที่คุณศิรินทิพย์ได้บอกไปนะครับนอกจากนี้การตรวจสอบยังพบอีกว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่บริษัทจ้างงานตั้งอยู่ได้จ้างคนดูแลคนพิการในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดนครพนมมีการอนุมัติจ้างงานโดยไม่ได้ตรวจสอบให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้อีกทั้งเจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดนครพนมก็รับรองเอกสารการจ้างงานไม่ตรงตามความจริงครับผม
ค่ะจากกรณีทุจริตดังกล่าวนะคะก็ถูกเปิดเผยโดยเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการค่ะและครอบครัวคนพิการนะคะนำมาซึ่งการเปิดโปงกระบวนการทุจริตตามที่ได้นำเสนอไปค่ะจากกรณีดังกล่าวนะคะจะเห็นได้ว่าเกิดจากความเข้มแข็งการร่วมมือของกลุ่มบุคคลในการที่จะเรียกร้องสิทธิและกล้าที่จะออกมาค่ะ
ใช่แล้วครับหากว่าเครือข่ายพิทักษ์สิทธิ์คนพิการอยู่นิ่งเฉยไม่ทำอะไรก็จะทำให้องค์กรที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าหากินกับผู้พิการซึ่งกลายมาเป็นการทุจริตขนาดใหญ่ที่สร้างความเสียหายให้เก็บกับประเทศชาติเหมือนอีกหลายๆกรณีนะครับการทุจริตที่เราเคยได้รับทราบกันไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับซึ่งกลุ่มเครือข่ายพิทักษ์สิทธิ์คนพิการและครอบครัวคนพิการเนี่ยก็ได้มีการรวมตัวกันเดินทางเข้ามาทวงถามความคืบหน้าที่กรุงเทพมหานครทำให้ได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆและร่วมกันเปิดเผยกลโกงให้ได้รับรู้ทั่วกันเลยครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่าการรวมตัวของภาคประชาชนเนี่ยมีบทบาทมากทีเดียวนะคะแล้วอย่างสำนักงานปปท.ของเราเนี่ยค่ะจะสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนได้อย่างไรบ้างคะคุณมนุนศักดิ์
ครับผมสำหรับ กลไกการสร้างการมีส่วนร่วมของสำนักงานปปท.นะครับมีหลายกลไกมากเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยได้สร้างกลไกในการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายภาคประชาสังคมให้เข้ามาสามารถร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปท.ด้วยครับโดยการมีการจัดอบรมนะครับออกเป็น3หลักสูตรด้วยกันนะครับ3ระดับการมีส่วนร่วมของเครือข่ายด้านการทุจริตนะครับระดับที่1นะครับเป็นหลักสูตรเครือข่ายภาคประชาสังคมระดับ G นะครับคือเครือข่ายภาคประชาสังคมอาสาสมัครทั่วไปและเข้าร่วมกิจกรรมกับสำนักงานปปท.ครับผมระดับที่2นะครับเครือข่ายภาคประชาสังคมระดับ P นะครับ Proactive คือเครือข่ายภาคประชาสังคมที่ได้รับการพัฒนาจากระดับ G จนสามารถเฝ้าระวังแจ้งเบาะแสการทุจริตรวมถึงเป็นวิทยากรตัวแทนสำนักงานปปท.ในการให้ความรู้ปลูกจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตให้กับคนในชุมชนของตนเองครับระดับที่3นะครับเป็นระดับเครือข่ายภาคประชาสังคมระดับ S Specific นะครับคือเครือข่ายภาคประชาสังคมที่พัฒนาจากระดับ P จนสามารถเป็นแกนนำร่วมปฏิบัติการตรวจสอบการทุจริตกับเจ้าหน้าที่ปปท.ได้ทั้งนี้การวัดผลในการเลื่อนระดับนะครับสำนักงานปปท.ใช้เกณฑ์การวัดคะแนนจากการเข้ารับการอบรมต่างๆนะครับเราก็จะมีในการทดสอบต่างๆเพื่อนะครับรักษามาตรฐานนะครับให้ผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการของเราทั้ง3หลักสูตรนั้นนะครับผมก็ได้รับ ใบประกาศนียบัตรนะครับเพื่อเลื่อนสู่ระดับต่อไปในลำดับที่สูงขึ้นด้วยทุกลำดับนะครับผม
อืมฟังแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะก็เป็นการพัฒนาให้เครือข่ายของเราเนี่ยมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อร่วมมือกันนะคะในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ
ใช่แล้วครับผมนอกจากเราจะสร้างแล้วนะครับเราก็ต้องมีการพัฒนาแล้วก็รักษาเครือข่ายเหล่านี้ไว้นะครับเราก็เลยมีหลักสูตรนะครับระดับ G P แล้วก็ S 3 ระดับครับผม
อืมค่ะแล้วอย่างกลไกอื่นๆอีกล่ะคะมีไหมคะคุณมนูญศักดิ์
ครับผมนอกจากนี้นะครับสำนักงานปปท.เนี่ยยังมีกลไกการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับผ่านศูนย์ประสานงานเครือข่ายภาคประชาสังคมในการต่อต้านการทุจริตนะครับผมซึ่งมี9เขตพื้นที่และก็กรุงเทพมหานครนะครับรวม10ศูนย์และในระดับจังหวัดตอนนี้เราขยายออกไปนะครับไปยัง46จังหวัดแล้วนะครับทั่วประเทศซึ่งคาดว่าเราจะขยายให้ครบทั้งหมดนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับจากการส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมดังกล่าวก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณเงินกู้ 400,000 ล้านบาทและโครงการต่างๆซึ่งบางส่วนก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ในการลงพื้นที่และให้ข้อมูลด้วยนะครับและกลไกในระดับนโยบายก็มีคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการต่อต้านการทุจริตที่มาจากการสรรหาผู้แทนภาคประชาชนและผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายสาขาเข้ามาร่วมให้คำแนะนำเสนอแนะช่วยเหลือและดำเนินงานกับสำนักงานปปท.ของเราครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะสำนักงานปปทนะคะให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะภาคประชาชนค่ะเพราะหากประชาชนเข้มแข็งทุจริตในภาครัฐลดลงก็จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านการปราบปรามการทุจริตได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับช่วงต่อไปนะคะจะเป็นการรายงานภารกิจด้านการปราบปรามการทุจริตในภาครัฐค่ะ ค่ะคุณมนุนศักดิ์คะมีภารกิจของ คณะกรรมการมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันไหมคะวันนี้
ครับผมก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนอกจากการส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแล้วนะครับเราก็จะมีในส่วนของคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนะครับได้มีมติชี้มูลความผิดกรณีกล่าวหาเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเกี่ยวกับ การเกษตร3คนนะครับผมว่ากระทำการทุจริตในภาครัฐพฤติการที่ว่านี้ครับผมผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3คนมีหน้าที่ต้องทำการตรวจรับพัสดุให้ถูกต้องครบถ้วนตามระเบียบของทางราชการแต่กลับพิจารณาเพียงหลักฐานใบส่งของที่ผู้ขายมาส่งเท่านั้นโดยไม่ได้ไปตรวจรับพัสดุว่าผู้ขายได้ส่งมอบพัสดุถูกต้องครบถ้วนหรือไม่แล้วจัดทำใบตรวจรับพัสดุขึ้นอันเป็นเท็จเป็นเหตุให้มีการอนุมัติเบิกจ่ายให้แก่ผู้ขายไป ทำให้ทางราชการได้รับความเสียหายเป็นเงิน 39,235 บาท ผลการพิพากษาลงโทษนะครับผู้กระทำความผิด ของศาลนะครับมีมติว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาที่2และผู้ถูกกล่าวหาที่3เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157และมาตรา162แต่เนื่องจากความผิดตามมาตรา162ขาดอายุความเป็นเหตุให้สิทธินำคดีอาญามาฟ้องย่อมระงับไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา39วงเล็บ6สำหรับผู้ถูกกล่าวหาที่1ให้ยุติการไต่สวนข้อเท็จจริงพนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องผู้ถูกกล่าวหาที่2เป็นจำเลยที่1และผู้ถูกกล่าวหาที่3เป็นจำเลยที่2ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค3ต่อมาในชั้นพิจารณานะครับจำเลยที่1ให้การรับสารภาพส่วนจำเลยที่2ให้การปฏิเสธศาลจึงมีคำสั่งให้แยกฟ้องจำเลยที่2ครับผม
อ๋อจากกรณีดังกล่าวนะคะคุณมนูญศักดิ์จะเห็นได้ว่าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเกี่ยวกับการเกษตร3คนเนี่ยละเลยที่จะตรวจรับพัสดุให้ถูกต้องเมื่อบริษัทนำพัสดุมาส่งก็เพียงแค่ตรวจรับใบส่งของนะคะซึ่งบางครั้งค่ะบริษัทเนี่ย อาจนำส่งพัสดุไม่ครบถ้วนตามใบส่งของก็เป็นได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ฟังที่เป็นข้าราชการนะคะหากมีหน้าที่ที่ต้องเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุครุภัณฑ์ต่างๆนะคะจะละเลยไม่ตรวจตาสิ่งของให้ครบถ้วนตามใบส่งของก็อาจจะต้องได้รับโทษตามกรณีที่เกิดขึ้นนี้ก็ได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับผมจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับข้าราชการเองนะครับก็จะมีกรณีนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับจะมาอ้างว่าตัวเองไม่รู้ไม่ทราบไม่ได้นะครับหากได้มีการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุแล้วนะครับควรที่จะต้องศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็มีความละเอียดรอบคอบนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าเซ็น ตัวเอกสารอย่างเดียวนะครับเซ็นรับอย่างเดียวดังนั้นเนี่ยมีหน้าที่ในส่วนของการตรวจรับก็ต้องมีการนับนะครับมีการตรวจสอบว่าเป็นไปตามนะครับสัญญาต่างๆแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับถึงที่จะเซ็นลงไปนะครับมิอย่างนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกรณีที่ผมกับคุณศิริทิพย์ได้มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่อีกกรณีนะคะ คดีนี้ค่ะมีการกล่าวหานายนอค่ะเป็นพนักงานบริษัทไปรษณีย์ไทยระดับ4นะคะว่ากระทำการทุจริตในภาครัฐมีพฤติการดังนี้ค่ะในระหว่างวันที่5มกราคมนะคะ และวันที่6มกราคม2554นะคะ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะอาศัยโอกาสที่ตนเองเนี่ยมีอำนาจหน้าที่นะคะเป็นพนักงานไปรษณีย์รับฝากจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะกระทำการเบียดบังเงินจากระบบธนาณัติออนไลน์ค่ะเป็นจำนวนเงิน 6,000 บาทค่ะแล้วก็รับรองข้อความนะคะอันเป็นเท็จในใบรับเงินธนาณัติ ออนไลน์นะคะหรือว่าทนอ3นะคะว่าผู้รับฝากเงินเนี่ยได้มารับเงินไปแล้วนะคะเพื่อปกปิดการกระทำความผิดของตนนะคะเป็นเหตุให้บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะได้รับความเสียหายค่ะ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 4 ค่ะพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2502 นะคะมาตรา 4 เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันนะคะให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปจำคุกกระทงละ 5 ปีค่ะและปรับกระทงละ 3,000 บาทจำเลยให้การ รับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณานะคะก็เลยมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งค่ะคงจำคุกกระทงละ2ปี6เดือนและปรับกระทงละ 1,500 บาทรวม2กระทงนะคะเป็นจำคุก4ปี12เดือนและปรับ 3,000 บาทโทษจำคุกนะคะให้รอการลงอาญานะคะให้รอการลงโทษนะคะไว้มีกำหนด2ปีค่ะและให้คุมความประพฤตินะคะโดยให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุม ความประพฤตินะคะทุก3เดือนภายในกำหนด1ปีค่ะ
โอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ฟังการกระทำทุจริตไม่ว่าจะมีมูลค่าเท่าใดการรับโทษก็ไม่น้อยตามมูลค่านะครับแม้ว่ามูลค่าที่ยักยอกไปเป็นมูลค่าเพียง 6,000 บาทแต่เมื่อนำมาพิจารณาความผิดแล้วมีหลายกระทงหลายกรรมการรับโทษก็แยกแต่ละกระทงแต่ละกรรมไปบางคดีเนี่ยรับโทษจำคุกเป็นร้อยปีก็มีนะครับแล้วจะเอาชีวิตที่ไหนมาติดคุกครับเนี่ยนะครับเสียอนาคตกันเลยทีเดียวแต่ปัจจุบันไปรษณีย์ไทยนะครับก็ยกเลิกระบบธนาณัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะไม่ได้รับความนิยมน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่คงไม่รู้จักธนาณัติกันแล้วจริงไหมครับคุณศิรินทิพย์
นั่นน่ะสิคะคุณมนูญศักดิ์ทุกวันนี้เนี่ยเรานิยมใช้สมาร์ทโฟนในการทำธุรกรรมออนไลน์มากกว่านะคะเนื่องจากว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางด้วยค่ะ
ครับผมมาต่อกันที่กรณีสุดท้ายนะครับผมสำหรับวันนี้ คดีนี้นะครับได้มีการกล่าวหานางสาวดอนะครับขณะเกิดเหตุดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับ7นะครับว่ากระทำการทุจริตในภาครัฐพฤติการนะครับก็คือว่าผู้ถูกกล่าวหาอาศัยโอกาสที่ตนมีอำนาจตามที่ระเบียบของทางราชการเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านกระทำการลงลายมือชื่อรับรองการใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านของตนเองอันเป็นความเท็จและนำใบเสร็จรับเงินดังกล่าวไปใช้ประกอบการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านของตนเป็นเหตุให้ทางราชการได้รับความเสียหายนะครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ3นะครับพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดจริงนะครับก็มีรับโทษนะครับจำคุกกระทงละ1ปีรวม34กระทงเป็นจำคุก34ปีและให้จำคุกจำเลย20ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา91วงเล็บ2นะครับผม
การเบิกค่าเช่าบ้านเนี่ยก็เป็นอีกกรณีที่น่าสนใจมากค่ะคุณมนูญศักดิ์เนื่องจากไม่ได้เช่าบ้านอยู่จริงนะคะแต่ทำเอกสารเป็นเท็จเพื่อเบิกจ่ายเนี่ยนะคะถือโอกาสที่ราชการเนี่ยนะคะมีสวัสดิการให้ข้าราชการสามารถเบิกค่าเช่าบ้านได้นะคะเพราะข้าราชการอย่างเราเนี่ยค่ะเงินเดือนก็น้อยเหลือเกินนะคะการที่เราต้องไปทำงานในพื้นที่นะคะที่ไม่ใช่ภูมิลำเนาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเช่าที่พักอาศัยนะคะราชการก็เลยให้เราเนี่ยสามารถเบิกค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะเป็นการช่วยเหลือนั่นเองแต่กลับอาศัย นะคะช่องทางนี้เบิกจ่ายเงินให้ตนเองซึ่งไม่ได้มีการเช่าอยู่จริงเนี่ยเป็นเหตุให้ราชการได้รับความเสียหายค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็เอาไปสัก3ตัวอย่างแล้วกันนะครับท่านผู้ฟังครับผมนอกจากนี้นะครับท่านผู้ฟังสามารถติดตามรายละเอียดผลการดำเนินงานและข่าวสารประชาสัมพันธ์ของสำนักงานปปท.นะครับได้ที่ทางเว็บไซต์ pacc.go.th และช่องทาง Facebook นะครับ @prpacc เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมวันนี้คุณสินทิพย์มีอะไรมาฝากในช่วงท้ายด้วยครับผม
ค่ะสำหรับในช่วงท้ายนี้นะคะสำนักงานปปท.นะคะก็ขอประชาสัมพันธ์มาตรการงดรับงดให้ของขวัญนะคะ No Gift Policy ในเทศกาลปีใหม่หรือวาระโอกาสต่างๆค่ะเพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการเป็นองค์กรที่มีความโปร่งใสในการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาลป้องกันไม่ให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมเชื่อถือได้ และขอเชิญชวนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกภาคส่วนนะคะร่วมแสดงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและยึดถือผลประโยชน์ส่วนรวมของรัฐและประชาชนเป็นสำคัญอันจะนำไปสู่หลักปฏิบัติให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยต่อไปค่ะ
ครับผมปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะครับถือเป็นปัญหาระดับประเทศที่สร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติอย่างร้ายแรงที่สุด ดังนั้นความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาครัฐวิสาหกิจภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือข่ายภาคประชาสังคมถือเป็นกลุ่มองค์กรขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเข้ามามีส่วนร่วมรณรงค์ป้องกันการทุจริตทุกรูปแบบการเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแสการทุจริตตลอดจนการลงพื้นที่ป้องปรามการทุจริตเชิงรุกทั้งนี้เพื่อให้การบริหารจัดการภาครัฐเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการจับเข่าคุยคุ้ยทุจริตกับปปท.ก็ดำเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้รับข้อมูลและข่าวสารที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ทางสำนักงานปปท.กระผมนายมนูญศักดิ์นวลจันทร์
และดิฉันศิรินทิพย์โพธิมาศขอลาท่านผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะแล้วกลับมาพบกับพวกเราและรายการจับเข่าคุยคุ้ยทุจริตกับปปท.กันได้ใหม่ในวันพุธหน้าเวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการจับเข่าคุยคุ้ยทุจริตกับปปท.ผลิตรายการโดยสำนักงานปปท.ส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศพบเห็นเจ้าหน้าที่รัฐประพฤติมิชอบหรือหน่วยงานใดมีวิธีปฏิบัติให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนและอาจมีลักษณะส่อไปในทางทุจริตในภาครัฐร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสโทรศัพท์สายด่วน 1206 ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการจับเข่าคุยคุ้ยทุจริตกับปปท.ได้ทุกวันพุธเวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้สวัสดีครับ